เมื่อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ได้ระบาดอย่างรวดเร็ว ไม่มียารักษา ไม่มีวัคซีนป้องกัน เพียงใกล้ชิดติดแล้วตาย The Flu ภาพยนตร์เกาหลีเกี่ยวกับโรคระบาดเขย่าขวัญผู้คน จากเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ฆ่าชีวิตผู้ติดเชื้อให้ตายได้ภายใน สามสิบหก ชั่วโมง ต้องหาวิธีเอาตัวรอด และคุณจะทำอย่างไร หากคนที่คุณรักต้องติดเชื้อ ณ สถานที่แห่งหนึ่ง มีแรงงานต่างด้าวหลายคนซ่อนตัวอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เล็กๆ เพื่อลักลอบเข้าเมืองไปเกาหลีอย่างผิดกฎหมาย หนึ่งในนั้นได้เกิดอาการป่วยและไอขึ้น ผู้คุมที่ลักลอบพาแรงงานหนีเข้าเมืองจึงสาดไฟฉายส่องไป ถามว่านายป่วยเหรอ ไม่ไม่ครับ ไม่ใช่ผม กลับเป็นชายที่อยู่ข้างๆที่ป่วย และเขาบอกว่าผมไม่เป็นไร หลังจากนั้น เก้า วันต่อมา ตู้คอนเทนเนอร์ก็มาถึงท่าเรือพยองแท็ก และถูกขนย้ายโดยรถบรรทุกไปอย่างสถานที่แห่งหนึ่ง คังจีคู พระเอกของเรื่อง ทำงานเป็นหน่วยกู้ภัย ได้ลงไปช่วยคนในรถที่ประสบอุบัติเหตุ และนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับคิมอินแฮ นางเอกของเรื่อง พระเอกปิ๊งนางเอกทันที และได้ช่วยนางเอกไว้ได้ แต่นางเอกก็ไม่สนใจอะไรพระเอก แถมเฉยชาใส่ พระเอกไม่ได้แม้แต่คำขอบคุณ
그 보람을 느끼면서 아, 그 상황에서 고맙단 말을 어떻게 해? 참
그, 그럼 그 얘기를 왜 못?
요, 요, 요 새끼 이거 꽂혔구나.
แต่แล้วนางเอกก็กลับมาหาพระเอกอีกครั้ง เพื่อขอให้พระเอกช่วยหากระเป๋าที่มีเอกสารสำคัญให้เธอ แต่พระเอกกล่าวปฏิเสธ ในค่ำคืนนั้นเอง สองพี่น้องผู้รับจ้างขนย้ายแรงงานต่างด้าว ลักลอบเข้าเกาหลี ก็ได้มาเปิดตู้คอนเทนเนอร์ เพื่อพาแรงงานต่างด้าวไปส่งอย่างผู้ว่าจ้าง แต่พวกเขากลับต้องตกใจ เพราะพบว่าแรงงานต่างด้าวในนั้นทั้งหมดได้เสียชีวิต เขาจึงถ่ายคลิปเพื่อจะเอาไปให้หัวหน้างานได้ดู แต่ก็พบผู้รอดชีวิตหนึ่งคน พวกเขาจึงพาแรงงานต่างด้าวคนนั้นไปกับพวกเขา ในเช้าวันรุ่งขึ้น ไอ้คนน้องก็เกิดไม่สบายขึ้นมา เจ้าแรงงานต่างด้าวก็กระโดดลงหนีจากรถหายไป คนน้องที่ไม่สบายได้เข้าไปในร้านขายยาและได้ไอไอไอเชื้อโรครอยแพร่กระจายไปติดคนอื่นๆที่อยู่ในร้านยานั้น เอกสารสำคัญที่อยู่ในกระเป๋าที่หายไปก็คือ ข้อมูลวิทยานิพนธ์ทางการแพทย์ของนางเอก นางเอกเป็นหมอนั่นเอง และวันนั้นพระเอกก็ได้แอบลงไปเอากระเป๋าของนางเอกขึ้นมา และได้รู้ว่านางเอกมีลูกแล้ว จากสายโทรศัพท์ที่โทรเข้าของมิเรลูกของนางเอก พระเอกจึงเอากระเป๋าไปคืนให้กับลูกสาวของนางเอก ซึ่งมิเรก็น่ารัก ฉลาดมากๆ ขอเบอร์โทรพระเอกไว้ เผื่อของในกระเป๋านั้นสูญหาย และขณะนั้นเองผู้คนที่อยู่ในร้านยาเดียวกันกับไอ้น้องชายของคนที่ลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามา ก็เริ่มแสดงอาการป่วยและได้แพร่เชื้อไปให้คนอื่นๆต่อในวงกว้าง ไอ้เจ้าพี่ชายที่กำลังตามหาแรงงานต่างด้าวที่หนีไปพอกลับมาที่รถมันก็ต้องตกใจ พอน้องมันไอออกมาเป็นเลือดแล้ว เมื่อนางเอกกลับถึงบ้านลูกสาวก็เอากระเป๋ามาให้และบอกว่าได้มาจากคุณลุงคังจีคู ระหว่างนั้นได้มีโทรศัพท์เคสฉุกเฉินเข้ามา นางเอกจึงต้องรีบไปโรงพยาบาล เคสฉุกเฉินนั้นก็คือน้องชายของไอ้คู่พี่น้องที่ลักลอบขนแรงงานนั่นเอง นางเอกพบว่าน่าจะเป็นเชื้อไวรัส และนางเอกก็เจอคลิปตู้คอนเทนเนอร์ จึงได้รีบไปถามไอ้คนพี่ว่าตู้คอนเทนเนอร์นี้อยู่ที่ไหน เพราะมันเป็นแหล่งเพาะเชื้อ ไอ้คนพี่ก็กลัวความผิด มันอาละวาด และพยายามบุกไปหาน้องมันที่ห้องฉุกเฉิน แต่ก็พบว่าน้องมันได้ตายไปแล้ว มิเรได้แอบเอาอาหารไปให้แมว แต่เกือบโดนรถชน ยังดีที่ได้ชายคนหนึ่งมาช่วยไว้ ซึ่งคือคนต่างด้าวที่หลบหนีคนนั้นนั่นเอง ชื่อว่ามอนไซ มิเรก็เลยเอาขนมให้มอนไซกิน แล้วก็เห็นมอนไซไม่สบาย มิเรอยากช่วยจึงบอกให้มอนไซรอที่นี่ห้ามไปไหน
และตอนนั้นที่โรงพยาบาล ก็ได้รู้ว่ามันคือไข้หวัดนกสายพันธุ์ใหม่ ที่ยังไม่เคยเจอในเกาหลีมาก่อน เรื่องจึงต้องขึ้นที่ประชุมทั้งสสและแพทย์ ทางฝั่งแพทย์บอกว่าเชื้อไวรัสนี้อันตรายมาก ต้องปิดเมืองบุนดัง เพื่อไม่ให้แพร่ไปยังเมืองอื่นๆ แต่สสมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ และก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรกับเรื่องนี้มากนัก ขณะนั้นเองนางเอกก็ได้สังเกตว่ามีผู้รอดชีวิตในตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งต้องตามหาตัวเขาให้พบ เขาอาจจะมีแอนติบอดี
มิเรได้โทรตามจีคูเพื่อจะให้จีคูมาช่วยมอนไซ แต่มอนไซก็ได้หายไปแล้ว ตามไปตามมาก็กลายเป็นพี่เลี้ยงเด็ก และก็ได้รู้ว่ามิเรอยู่กับนางเอกสองคน พ่อแยกทางกับแม่ไปอยู่ที่อเมริกา แล้วพระเอกก็มีความหวัง ตอนนี้มิเรก็เริ่มจะมีอาการป่วย แต่พระเอกไม่รู้คิดว่าเป็นหวัดธรรมดา และขณะที่จีคูกำลังดูแลมิเร ก็เกิดมีคนดูเหมือนจะตกบันไดเลื่อนลงมาจีคูจึงวางมิเรที่หลับไว้ที่เก้าอี้ และวิ่งไปช่วยผู้หญิงคนนั้น พอมิเรตื่นขึ้นมาไม่เจอจีคู มิเรก็เดินหา ทำให้จีคูหามิเรไม่เจอ ทีมแพทย์และฝ่ายสสต้องรีบออกจากห้องประชุม เนื่องจากข้างนอกเกิดความกลาหลจากคนป่วย พวกเขาจึงรีบเดินทางออกจากเมืองบุนดัน โดยเฮลิคอปเตอร์ทันที แต่นางเอกต้องไปรับมิเรก่อนแล้วค่อยตามไป นางเอกอินแฮตามไปหามิเร และก็ได้เจอจีคูกับมิเร เกิดเหตุชุลมุนในห้าง พระเอกช่วยอินแฮกับมิเร อินแฮจึงขอที่เพิ่มให้กับจีกูเพื่อหนีออกจากเมือง แต่พระเอกเป็นคนดีมาก เขาได้บอกว่าเขาต้องช่วยคนอื่นๆก่อน เพราะเป็นหน้าที่ของเขา และเพื่อนพระเอกก็มาช่วยพระเอกด้วยครับ ขณะที่อินแฮกำลังจะขึ้นเครื่องบิน เธอพบว่ามิเรมีไข้ ทำให้ไม่สามารถขึ้นเครื่องอพยพได้ และรัฐบาลได้ต้อนคนไปรวมไว้ที่ศูนย์กักกันโรคเพื่อตรวจหาคนที่ติดเชื้อ นางเอกก็ได้เห็นว่าลูกของตัวเองนั้นติดเชื้อ และอาศัยจังหวะชุลมุนให้มิเรผ่านเข้าไปโดยไม่ต้องตรวจ และพระเอกก็ได้เห็นว่ามิเรนั้นติดเชื้อ พระเอกเลยบอกให้นางเอกพามิเรออกไปอยู่ฝั่งคนที่ติดเชื้อเพื่อให้มิเรได้รับการรักษา นางเอกเลยบอกความจริงที่ว่ายังไม่มียารักษา ในภายหลังเจ้าหน้าที่ภาคสนามได้เจอตัวมอนไซ ก็รีบมาเรียกนางเอกเผื่อมอนไซจะมีภูมิต้านทาน จะได้สกัดแอนติบอดีมารักษาเชื้อนี้ได้ ก่อนไปพระเอกได้ให้วิทยุสื่อสารกับนางเอกไว้ติดต่อกับมิเร เมื่อพบมอนไซ นางเอกก็คิดจะแอบนำเอามิเรเข้ามาฉีดแอนติบอดีจากมอนไซ ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่สนามก็มาตามเบอร์ ซึ่งเบอร์ของมิเรไม่ได้ตรวจคัดกรอง จึงคาดว่าเป็นผู้ติดเชื้อที่หลบหนีจากการตรวจ พระเอกก็เสียสละบอกว่าเป็นเบอร์ของเขาเอง และพระเอกก็ถูกส่งไปอย่างฝั่งกักตัวผู้ติดเชื้อ นางเอกเลยรีบพามิเลมาฉีดแอนติบอดีจากมอนไซ และเจ้าหน้าที่ก็ตามเข้ามายิงยาสลบใส่นางเอก และพามิเลผู้ติดเชื้อออกไปทันที พระเอกได้เพื่อนช่วยจึงถูกปล่อยตัว แต่เขาเห็นเจ้าหน้าที่พามิเรไป เขาจึงรีบไปหามิเร และได้รู้ว่าเจ้าหน้าที่นำคนตายและคนป่วยที่ยังไม่ตายใส่ถุงพลาสติก แล้วนำไปเผารวมกัน ไม่ได้ทำการรักษาตามที่รัฐบาลได้แจ้ง เขาจึงรีบตามหามิเรทันที นางเอกพอฟื้นขึ้นมา รู้ว่ามิเรถูกพาไปที่ค่ายคนติดเชื้อ นางเอกรีบตามไปหาลูก เมื่อไปถึงได้เห็นคนตายมากมาย นางเอกหมดหวังทรุดลงกับพื้น ระหว่างนั้นทหารที่ดูแลค่ายผู้ติดเชื้อก็เกิดเจอแม่ของเขาขึ้นมา เขาเสียใจมากเพราะรู้ว่าที่นี่ไม่มียารักษา แม่ของเขาจะถูกนำไปเผา เขาจึงช่วยแม่ออกมาและบอกความจริงกับผู้คนในค่าย ผู้คนในค่ายต่างแตกตื่น เกิดเหตุชุลมุน ทหารคนหนึ่งเกิดรั่นกระสุนออกมาโดนเพื่อนของเขาตาย ผู้คนลุกฮือก่อจลาจลและไปดูก็พบความจริงว่า ผู้ติดเชื้อถูกจับเผารวมกัน ทั้งคนที่ยังมีชีวิต และไม่มีชีวิต เมื่อเกิดจลาจลพระเอกจึงช่วยมิเรไว้ได้หน่วยแพทย์ต้องพามอนไซซึ่งน่าจะมีแอนติบอดีรีบหนีออกจากเมือง แต่ไอคนพี่มันมาเจอมอนไซพอดี มันเลยเอามีดแทงไปหลายทีเพราะแค้นที่เอาเชื้อมาติดน้องมันจนตาย มอนไซทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็เลยตายพระเอกได้บอกกับนางเอกผ่านวิทยุสื่อสารว่ามิเรไม่เป็นไรไข้ก็เกือบหายนางเอกจึงรู้ว่าแอนติบอดีนั้นได้ผลนางเอกก็บอกพระเอกให้ไปเจอกันที่ชายแดนข้ามเขต ทีนี้ไอหัวหน้ากู้ภัยมันเห็นมิเรไม่ตายมันก็เลยอยากได้มิเรเพราะรู้ว่าเลือดมิเรมีแอนติบอดีเนื่องจากตัวมันติดเชื้อ มันเลยอยากได้เลือดของมิเรก็เลยเกิดการประทะเล็กน้อยพระเอกสามารถหนีไปได้ทีนี้ยุ่งแล้วครับพอรัฐบาลและคนของสหประชาชาติรู้ว่าไม่มีแอนติบอดีแล้วผู้คนที่ก่อจลาจลกำลังเดินทางมาที่กรุงโซลเขตติดต่อบุนดัง คนของสหประชาชาติก็กดดันสสที่มีอำนาจสั่งทหารให้เตรียมยิง ประชาชนที่ข้ามเขตเข้ามากรุงโซล เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อเข้ามาในเมือง แต่ประธานาธิบดีไม่รู้เรื่องเพราะกลุ้มใจที่รู้ข่าวว่าผู้ที่มีแอนติบอดีได้ตายแล้วทหารก็เตรียมเล็งปืนแต่ยังไม่ได้ยิง ทีนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งนำออกมา ตะโกนบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้ติดเชื้ออย่ายิง แต่ไอหัวหน้ากู้ภัย มันเห็นพระเอกมันเลยจะยิงพระเอก เพื่อนพระเอกเห็นเลยมาช่วยไว้พอดีกระสุนจึงลั่นไปโดนทหารแทน แล้วทีนี้ทหารก็เลยยิงผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ยิงประชาชนคนอื่นๆอย่างเลือดเย็น ประธานาธิบดีก็เลยต่อว่าสสว่าคุณฆ่าพวกเขาประชาชนของเราได้อย่างไรจีกูจึงรีบพามิเรมาหลบและบอกมิเรว่าเขาต้องไปช่วยคนอื่นๆเพราะว่าเขาเป็นกู้ภัย นางเอกก็ใช้วิทยุสื่อสารพูดกับมิเรนางเอกถามว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วถามมิเรว่าอยู่ที่ไหน พอรู้ว่ามิเรอยู่ที่เขตแดนที่เกิดเหตุนางเอกก็รีบวิ่งไปอย่างไม่คิดชีวิตเพื่อไปหาลูก ขณะที่ประธานาธิบดีกำลังต่อว่าอย่างไม่พอใจ ที่ยิงประชาชนโดยพลการโดยที่เขาไม่รู้คุณหมอยางก็ได้เข้ามาบอกว่ายังมีคนอีกหนึ่งคนที่มีแอนติบอดีก็คือมิเร ระหว่างที่นางเอกกำลังใกล้ถึงเขตแดนก็ได้เจอกับกองพัน
예, 그렇습니다.
ทหารก็ได้เรียกให้นางเอกคุยกับประธานาธิบดี
제가 직 접 혈청을 주사했 고 목소리 도 들었어 요.
นางเอกก็ได้บอกเรื่องลูกของเธอมีแอนติบอดี
아니,
จีกูไปหามิเรแต่ไม่พบ เพราะมิเรถูกหัวหน้ากู้ภัยจับไปเพื่อจะเอาเลือดมิเรมารักษาตัวเองที่ติดเชื้อ โชคดีที่เพื่อนจีกูมาเห็นก็เลยพยายามจะช่วยมิเรจนตัวเองถูกยิงที่หัวไหล่ จีกูมาตามหามิเรก็เข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีก็เลยเกิดการต่อสู้ชุลมุนกันขึ้นจนสุดท้ายจีกูผลักหัวหน้ากู้ภัย และเขาก็ตกใจเพราะหัวหน้ากู้ภัยโดนแท่งเหล็กที่กั้นเสียบทันที คนของสหประชาชาติจึงบอกว่าขอสั่งหากใครข้ามเขตแดนเส้นสีส้มเข้ามาจะยิงไม่ยั้ง นางเอกซึ่งกำลังวิ่งตามหามิเรก็ได้โบกมือบอกผู้คนว่าอย่าข้ามเขตเข้ามาไม่อย่างนั้นจะถูกยิง ระหว่างนั้นมิเรก็ได้เดินสเปะสปะตกใจร้องหาแม่ แต่ก็ถูกฝูงชนดันเข้ามา ดันเข้ามาจนมาอยู่ด้านหน้าสุด จีกูก็รีบวิ่งออกมาถึงเส้นสีส้ม ทหารไม่กล้ายิงเพราะเป็นเด็กแต่ผู้บังคับบัญชาเอาปืนจ่อหัวเขา เขาจึงรั่นไกแบบหลับหูหลับตายิง นางเอกจึงวิ่งเข้าไปเพื่อบังกระสุนให้ลูก กระสุนถูกยิงที่หัวไหล่ และมิเรก็ได้วิ่งเข้ามายืนอยู่หน้าแม่ของเธอ และบอกว่า เหล่าฝูงชนที่เห็นเหตุการณ์ ก็รับไม่ได้จึงกูกันเข้าไปเพื่อช่วยสองแม่ลูกประธานาธิบดีก็รีบมาบอกให้หยุดยิง แต่แล้วคนของสหประชาชาติก็ได้บอกให้ดำเนินการแผนสอง คือให้เครื่องบินมาทิ้งระเบิดภายในสิบนาที คนในห้องก็พาตกใจกันหมดขนาดไอ้สอสอคนนั้นยังตกใจ จีคูจึงได้อุ้มมิเรขึ้นมาบอกให้รู้ว่ามิเรได้รับแอนติบอดีแล้ว เธอไม่เป็นไรไอ้สอสอหน้าหมันไส้คนนั้นยังบอกว่าจะแน่ใจได้อย่างไร ประธานาธิบดีก็ได้เด็ดขาดขึ้นมาและบอกว่าจะยิงเครื่องบินทุกลำที่ลุกล้ำน่านฟ้าของบุญดัง ถ้าบินเข้ามาจะสอยให้ร่วงเลยฉากนี้ประธานาธิบดีเท่มากๆครับเครื่องบินรบก็ได้ล็อกเป้าเตรียมยิง แต่แล้วคนของสหประชาชาติก็ถอนคำสั่ง ภารกิจทำลายล้างกลุ่มผู้ติดเชื้อได้ถูกยกเลิก ประธานาธิบดีก็กล่าวกับประชาชนเมืองบุนดังว่า รัฐบาลจะไม่ทิ้งพวกคุณ และเมื่อเหตุการณ์ได้สงบลง นางเอกก็บอกกับพระเอกว่า ขอบคุณค่ะ และทั้งคู่ก็ได้เป็นแฟนกันในที่สุด เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Flu หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้โปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แต่หากคุณไม่ชอบแล้วก็ ก็ช่วยกดติดตามเช่นกันนะครับ เฮ้ย พูดแบบนี้ก็ได้เหรอวะ เออ ได้เงินนะเว้ยมึง โอเค จบ